สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้พ่อบ้านก็ จะพาไปเที่ยวตลาดครับ ไปที่ตลาดมารวยครับ วันนี้ลูกสาวกับลูกเขยมารับ ไปเที่ยวครับ วันนี้ก็กำลังออกจาก หมู่บ้านครับนู่นปากซอยเห็นรถวิ่งอยู่นะครับ คอยไปดูด้วยกันครับผม
เดินตลาดจ้าทุกคน เดินเที่ยวตลาดค่ะ มีของขาย มีเสื้อผ้า ของใช้ ศูนย์อาหาร อุ้ยหอมกับข้าว หอมกับข้าวทุกคน อ๋อหนู หนู หนูถ่าย ถ่าย เดินถ่าย หาซื้อกับข้าวค่ะ กินขาหมูไหม เอาแบบกลับถุงหนึ่งค่ะ
ครับแปดสิบร้อยครับ
เอาแปดสิบค่ะ น่าทานมาก เดินตลาดทุกคน กับข้าวเยอะมากเลยค่ะ นี่ของหวานก็มีค่ะ ของหวานก็น่ากิน
วันนั้นเอาขนมหนูเป็นเป็นโจ๊กเลย
มากินของหวานไหม
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ
ขนม อันนี้ก็น่ากินนะ
คิวไม่ประกบแต่เขาก็ยังยอมมีสัมพันธ์ด้วย
ปลาดุกน่ากินมาก เออ หาเดินดูก่อน มีอะไรบ้าง นี่ปลาทูสวยมากเลยอ่ะ มีข้าวโพดสักถุงหนึ่งไหม ถุงเท่าไหร่คะ หัวต้ม นี่ปลาแดดเดียว นี่ขายโลเท่าไหร่อะเนี่ย อันนี้เป็นปลานิล
โลละสองร้อยห้าสิบ โลละร้อยแปด
ไปดูร้านอื่นนี่ เดินดูเรื่อยๆก่อน ขนมเยอะมาก ขนมน่าทานทั้งนั้นเลยอ่ะ
เนื้อเนี่ย เนื้อโลหนึ่ง
อันนี้เนื้อ อันนี้เนื้อใช่ไหม ฮะ โลเท่าไหร่อ่ะ สองร้อยสองร้อยยี่สิบ
รับอะไรดีคะเลือกได้
สองร้อยยี่สิบ โลหนึ่งนี่นะ โหแพงมาก เอาครึ่งโลปะ คนสองโล โอ้อยากกินอยากซื้อนี่ไปไว้ผัด เท่าไหร่คะ
ห้าบาท
ไป ไปไหนเนาะเจ้าของ ซื้อของด้วยค่ะ ห้าสิบบาทก็ร้อยหนึ่ง เราจะเราจะกินอะไรดีเนี่ย
แล้วแต่แม่เลยอยาก
เออหาส้มตำก่อน มีร้านส้มตำเลยนะ ผักซื้อแตง
อะไรดี สิบบาท เลยน้องเลยเหรอ เรียนเธอเตี้ยทำเรียนไปจูจีนกลางให้หันกองเรือนะ เรียนเอามือเธอเตี้ยมือเธอบอก
เออ ไปแกงไอ้ แกงไอ้หน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่เห็ด เออเดี๋ยวจะแกงเนี่ยจะแกงให้กินตอนเย็นก็ได้ถ้าจะอยากกิน ใส่เห็ด ใส่เห็ดใส่อันนี้แล้วก็
อม
เออเอาชะอมมาด้วย นี่ก็สวย ได้อยู่ ชะอม ไม่เอา หาเห็ดหูหนู ไม่มีอ่ะ เออเอาเอาเห็ดด้วยเอาเห็ดด้วย ใส่เห็ดหูหนู ใบยะนางเออน้ำยะนางมีปะวะ นู่นปะ
เอาน้ำยะนางด้วยนะคะผม
เห็ดก็ใส่ตัวนี้แหละกับเนื้อพอแล้ว ซื้อหมูสามชั้นไปใส่นะ
ไปทำกับยี่สิบห้า
สามกรัมยี่สิบห้า
สามเก้ายี่ห้า
มีครับ หนึ่งเก้าห้า อันนี้คนละจานนะ
เอ้า
ไม่ใช่แบบตา
อ๋อ
มามาด้วยกัน คนครับ
ในของใคร ไปฝั่งนู้นก็ได้
ให้แบบถือสิ
เอาถุงเอาถุงนี่ใส่ไหมมันมีถุงอีกอันหนึ่งนะอยู่ในนั้นอ่ะไม่ต้องใส่เหรอ นี่มะเขือสวยมากเลยอ่ะ
เนี่ยอันนี้ได้ป่ะ
ผัก ซื้อหมูสามชั้นก่อน
ก่อนได้นะคะ
อ่า ร้านส้มตำไม่มีเลยเหรอ ไหน มันไม่อยากกินขนมจีนเหรอ ขนมจีนเอาไหม กินไหม หรือไปกินเที่ยงอ่ะ
นี่ไงเส้นเส้น
อยากได้กุ้งแห้งอ่ะไปยำเส้น กิน
เหลืออยู่ห้าร้อยบาท
เออ
ซื้อไม่ถึงหรอก
ไม่เป็นไร
เท่าไหร่
สี่สิบบาท โอ้เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งเอา อันนี้ถุงเท่าไหร่คะ
สิบสอง
เป็นห้าสิบสอง
เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่นะ
สิบสองบาท อันนั้นน่ะ
อ๋อ อุ้ย คุณซื้ออันนี้ด้วยอะเฟิร์น ไปยำเส้นนะ เอาใหม่อีกอันอีกสามสิบ อันนี้สามสิบ ใส่ไปดิ มีกระเทียมดองไหม <laughs> ก็มองไม่เห็นน่ะ อันนี้เท่าไหร่
แหมโอนสามสิบแล้วโอน
ไม่เมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีตังค์ไหม
เออสิบบาทเอง
เดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามีหรือเปล่า
สิบบาทนี่แหละ
นี่ค่ะ อุ้ยชะอมไม่สวยอ่ะ อ๋อ
เรื่องของครับ
ปลาทู ปลาทูเนี่ย สี่สิบ
เท่าไหร่นะ
สี่สิบ ไป มีอันเดียวเหรอเนี่ย
เป็นกำก็มีนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ เอาอันนี้ก็ได้
ของมีกำนะคะพี่หกสิบบาท
ค่ะ
เอาเพิ่มมีกำให้หกสิบบาท
หกสิบเหรอคะ
สามกำสิบบาท
ไม่ทั้งหมด
อันนี้เหลือสามสิบบาท
สามสิบ
สามสิบบาท
ไปสามสิบบาท
เหลือหกสิบหกบาท
เออ
เขาไปจ่าย
นี่โอ้ใหญ่มาก
ไม่อยากกินอันนั้นอ่ะไม่ห่วง
ฮะ จะกินที่แม่ซื้อเหรอต้องไปบิ๊กซีนะ เออต้องไปซื้อที่บิ๊กซี ขาดอะไรอีกอะ ใส่ลาบเออลืมซื้อผักไอ้นี่อ่ะ มีสาระแหน่ ใส่ลาบโอ้ย
เก้าเลยค่ะกำละห้าบาทห้าบาทค่ะร้านเดียวกันหมด
อ่ะ ได้ช็อป
ส้มสวย
อืมแต่เอาแล้วอ่ะ โดนอะไรเนาะบ้านนี้ ไม่ไปโดนโทรศัพท์เมื่อกี้ เสร็จแล้วค่ะ หนู ทางที่เรายังไม่เดินเหรอเดินยัง ไม้ส้มตำมันไม่มีเลยเหรอ
อยู่ข้างล่าง
<laughs> ปลาเผา ปลาเผาปลานิลตัวละร้อยอ่ะ เอาสักตัวหนึ่งอ่ะ
หมดแล้วเดี๋ยวจะโอนบัญชีนะ
ที่ปลานิลเราก็มีอยู่ยังไม่ได้กินเลย
ไม่หอยนางรมร้อยหนึ่ง
ไม่ต้องเอาหรอกมั้ง ไหน โลหนึ่งเท่าไหร่คะกี่ตัว
ได้ประมาณเจ็ดถึงแปดตัวจ้ะ
ได้ค่ะ
อันนี้ห้าตัวแล้ว
หก
อันนี้ตัวหนึ่ง
เจ็ด ปลาน่าทานมากค่ะทุกคน ซื้อปลาไปไว้ทอดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นยำค่ะโซนยำ ลูกชิ้นค่ะ ส้มตำ ฮะ อะไรนะ
ดูก่อน
อ๋อ
จ้า
จ้ะ
แม่เดินพูดไปเลย
ตอนนี้เราก็เดินช้อปปิ้งกลับแล้วนะคะ ช้อปปิ้งของกินค่ะ เยอะมาก เลือกไม่ถูกอ่ะ เลือกไม่ถูกเลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นโซนของหวานค่ะ หวานก็น่าทาน โซนขนมค่ะ เดี๋ยวก็จะเป็นไก่ทอดค่ะทุกคน ไก่ทอด ขนมหวาน เอาปลาไปกินกับส้มตำ เท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาท
เอาอันหนึ่งค่ะ เอาทอดมันด้วยค่ะ เดี๋ยวเพิ่ง
อ๋อก็สแกนไว้
ไม่
สแกนไว้ไม่ได้กดตัวเลข
อ๋อ สี่สิบบาทค่ะ ทอดมันปลาทอด น่ากินทุกอย่างเลยจ้า น่าทานทุกอย่างเลยค่ะกับข้าว นี่ก็จะเป็นขนมค่ะ
ได้ได้ค่ะ จะได้ที่นี่
ร้านส้มตำ เดินหาร้านส้มตำค่ะทุกคน
ไม่ร้อน
ปูปลาร้าไหม ปูปลาร้าเหรอหรือว่าตำไทย
โอ้เนี่ยเดี๋ยวก็ไปแล้วนี่ซื้อส้มตำเสร็จแล้วก็กลับแล้ว
เอาตำอะไร
ยำ
ฮะ
ตำต้องดูของว่าเดี๋ยวดูก่อน ยำลวก เอายำ
เมื่อก็ใส่ไอ้นั่นไงขนมจีนไง
ตำปลาแล้วก็ใส่ขนมจีน
ตำป่าก็ได้หรือยังไง
กินทำอะไรล่ะ
เอาตำป่าก็ได้เอาตำป่า เอาตำป่าค่ะ ตำป่ากับอะไรดี
แต่งงเลย ทำอะไรดี นั่นคือเป็นเกียรติ
ทางนี้เมนูอะไรบ้าง เอาตำกับยำไหม
แล้วแต่ยำอะไรล่ะ ยำหมูยอข้างล่างก็มียำหนวดหมึกยำไข่แดงเค็มกุ้งสด ยำตีนไก่ยำ ยำหมูยอข้าวโพดกุ้งสด มียำปูม้า
เอายำรวมอ่ะ
ยำรวมเหรอ
นะ
ยำรวม
ยำ
ยำรวมก็ได้
สดก็ได้ลวกก็ได้
เอาแบบไหน
เอาแบบลวกดิไม่กินไม่กิน
เอายำรวมแบบลวกแล้วก็
นะคะใส่ปลาร้าไหมคะ
ใส่ไหมไม่ใส่
หนูไม่กินใช่เหรอ
ไม่ใส่ค่ะแล้วก็ตำป่า
ทำป่าปลาร้าได้
ค่ะ
ได้ค่ะ
ยำมันดำมันลวกสองร้อยสิบบาท
น่าทานมาก น่ากินเนาะ จะแซ่บ ยำไข่แดง ยำ ยำไข่แดงกุ้งสดน่ากินมากน่ากินทุกอย่าง ตอนนี้เราก็เลิกช็อปแล้วนะคะเราก็กลับบ้านกันแล้วค่ะ
ช็อปกระจุยเลยค่ะบอกสิ
วันนี้ลูกสาวลูกสาวมาค่ะก็เลยช็อปกระจุยกระจายซื้อของไปทานกันค่ะ อากาศร้อนนะ อากาศร้อนจังเลย บ้านกันค่ะ กลับแล้วนะคะ
แพงเนาะยำอ่ะสองร้อยเจ็ดสิบ
ใช่ เมื่อวานไม่มีแดดเลยนะวันนี้มีแดด
เสียงอะไร
เสียงอะไร เสียงสเกิร์ต
แลกบัตรเลยจ้า มาอีกรอบค่ะ ถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูปตามระเบียบของกฎหมู่บ้านค่ะ ต้องแลกบัตรทุกครั้งนะคะ ฤดูใบไม้ร่วงเนาะช่วงนี้ จะล้นล้นหน่อย ไม่ค่อยมีใบเท่าไหร่
ไม่ชอบหน้าร้อนชอบอยากขึ้นหน้าหนาวชื้น
ใช่ ไม่ชอบหน้าร้อนเหมือนกัน
หงุดหงิดหน้าร้อน ไม่ชอบหน้าร้อน
ทางเข้าหมู่บ้านจ้าทุกคน จะมีดอกไม้ข้างทางค่ะ ดอกเฟื่องฟ้า หลากหลายสีสัน นาทีเข้าใจไหมเรายังไม่ผ่าน เออ มันมีนาที เหมือนพวกแม่ทำแต่ก่อนนะหกหมื่นนาทีไง อันนี้ ยูทูบ ก็มีเหมือนกัน เขาก็มีนาทีของเขา ต้องผ่านนาทีก่อน ผ่านผู้
จอดหลังรถที่มีเลยไหม
โอ้ย ติดติดไปไหนวะ ติดติดไปไหนวะ ติดละมาหลงทาง สนุกมากเลย ขี่รถเล่น <laughs> ไปหอดโรงพยาบาลสายไหมพุ่น ไปถึงโรงพยาบาลสายไหมเลยนะ ลืมข่าว ลืมลืมจำทางไม่ได้
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามให้นะครับ วันนี้พ่อบ้านก็กลับมาแล้วครับ ขอขอบคุณทุกท่าน วันนี้พ่อบ้านก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ